สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ เดี๋ยว
สวัสดีครับผม
กุ้งพร้อมน้ำจิ้มพร้อ
อันนี้ก็สุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟเนาะ
มนะคะ อันนี้เด็กเสิร์ฟของเราเดี๋ยวเอาเป็นตาไว้ก่อนถาดที่หนึ่งไปแล้ว คือเอาถาดน้อยแค่ใบใส่กระปูนะบ่เอาถาดใหญ่ใส่ปูเลยเมื่อกี้นะอันนี้มันน้อยได้หนูบาทนี่
แนวขีบดิ
แม่ขีบก็อยู่น้ำมันนั่นตัวนั่นนั่นอยู่ในอันคุณไหม
ศาสตร์ก็บ่ได้ไปปูนั่งกระเบื้อง
เอออ๋อ
เดี๋ยวมาให้ลูกลูกตะกร้าใช่ไหม
เราก็ตาม
กันไก่เขาดิ
ฮะ
กันไก่
ลูกตะกร้า
นี่เด้
นั่นน่ะน้ำจิ้มนะจิ้มนะ
กำลัง
ใช่นี่เด้นี่เด้
ใช่
นี่เด้อย่างเดียว
เอาเห็นอยู่เลาะมันก็เมื่อกี้ไทยเอาไปใส่โอ้ยกันก็บ่มีมือหาให้คือจังเห็นอยู่บางอันอาหารเออ แบ่งอีกน้ำจิ้มนะตักใส่ถ้วยอีก เป็นอะไรล่ะ ลายบิ๊กนี่น้ำขวดนี่ ถือไป ไปกินน้ำกัน ยินจะบอกนี่น้ำขวดนี่ถือไปเอาเนอะ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิเห็นลายกล่องไป มาบิ๊กซื้อน้ำขวดมา
ได้แล้ว
ได้แล้วเดี๋ยวฉันจะตัดออก
ยังไง
ตัดได้ไงล่ะไม่มี
เนี่ยกันไก่
เออกระติบเขายังไม่ได้เอามาเอาแม่ขึ้นมาลูกขึ้นมานะ
โอ้ยมัน
กินได้
เป็นน้ำจิ้ม
นี่ก็ด้วยนี่ไง
หลายคน
เดี๋ยวเอาเหนียมันปาดเอาดีอันนี้แกะให้บุญนะ
เหลือ
กินกันแล้วเป็นไงล่ะ
โอ้ยเอาขอนมาถูก
นี่ก็ถูกแล้ว
ปนุ
แต่บ่ได้ที่รับเกี่ยวยำมาได้หนิ
แม่กันไก่ไม่ใช่กัน
ที่ก่อนเนี่ย
โอ้ย
ถอดออกแล้ว
ได้ไหม
มันปูแล้วก็แล้ว
เป็นยังมัน
มีซ่อนหรอบ่
เป็นยังมัน
อานุ
ปานเต่า
อันนี้เอออย่างนี้
อันนั้นกุ้งปูตะกะจัน
เออปูจักจัน
ให้เขาเจ้าท่านได้ซื้อ
เอ็นยังไงเนี่ย
เอาไหม
ว่างมาเลย
มันทำสวยมั้ยให้มันกิน
นั่นแค่ อร่อยไหมน้ำมอง
เยี่ยม
เยี่ยมเลย
ดำใช่ไหม
ลูกกินเป็นเยอะ
เอาไปจ้างเขาซื้อนี่เอาน้ำจิ้มไปพูดเอาไปให้เบี้ยเบี้ย
แม่ใส่กลางนะลูก
บักบักของแดง มันเป็นยังเก่า
มีที่หนีบลูกได้ไหมไก่เนี่ย
ดักกินยังไง
เราขวดมันกระถอดมันก็เคียงนะ
แค่ไอ้คนนี้เนาะ
เอ๊ะ
มันจักกินแล้ว
แกบ่ได้
แค่คนนี้บิ๊กแกย่ายเนี่ย แกย่าเนี่ย
เนื้ออยู่ตรงไหนตรงตัวมีเนื้อไหมเนี่ย แกะยังไงมีแต่หนามเดี๋ยวลุงมาแกะงัดให้หน่อยลุงงัดกระปูขึ้นให้หน่อยเนี่ย ย่าไม่ได้บริกินยังไงไม่งัดกระดอง
นั่งมึงอยู่เลย
มาแล้ว เดี๋ยวจะตัก
เอาอย่าง
กินก็ได้
เจ้านะ
กูบอกเนี่ยมันถูกมัน
เออมันตลาดนะ
มันมีแต่หนาม
เออ เอาอัน
นี้ยังเนาะ
มันเหนียวมัน เหนียว
เอาอันเดียว
เฮ้ยกระดองมันออกแล้ว
แม่
ให้นะ
น้ำมนต์ได้ง่าย
มันเหมือนขามึงก่อน เป็นน้ำน้ำ
มันคือกันก็ปูบ้านเฮาล่ะแต่ว่าเนี่ยมันหลายกว่า
เอาพี่โอม
ลูก
ขามา
ขาพ่อ
ขาปูมาที่ไหน
ขาลูกขานี่หักขาใหญ่
เออมา
ไม่พ่อหน่อย มีแต่น้ำลงตัด
มา
พ่อ
เอา
โอ้เคียง
สากกระเบือ
เคียงก็มาทุบ
สากกระเบือทุบเลย เอาที่เขาไปทางคุณน่ะแม่
น้
ำมนต์ ที่เผาอ่ะ
กระดองมันเขาเดียวจับมันคือหมด
คือตัว
เขาส่วนมากเขาเอาข้าวเจ้าคลุกหรอก
เขาเจ้าคุกบอก
เคยกินบ่ข้าวเจ้าเคยกินบ่เลยนี่
เห็นข้าวเจ้ารีวิวในคลิป
อ่าน
เนื้อเก็บเนื้อเก็บ
จะได้ที่เผือก
มันเคยกินเลยมันไม่กิน
บ่ครับ
พ่อเลย
ลุงเสือเลย
เอาวง
เดี๋ยวแม่เอาแม่กินอันนี้ให้โคกข้าวบะหมี่มันบอก
เดินมาอีกเดินโทษ
ขนมหมกกับพี่ย่า
เดี๋ยวนี้พ่อจะให้
น้ำโค้กพี่ตามแดงอ่ะ
บอกนะ
ครับ
บอก
เดี๋ยวนี้ เออนี่นะพ่อรู้นะ
เอาอันนี้ออก เอาใส่ถาดเอาใส่จาน แล้วข้าวเจ้าชุบแล้ว บอกว่าคนเห็นมาก
ขาขออีกขาหนึ่งนอนนะ
พี่ไม่ป่ะ
กล้ามเลยพ่อ กล้ามนี่หนูพอแล้ว
ฟังตั้งเป็นเตือน
มีของแพงก็เต็ม หนูก็กินไปกินแล้วก็เต็ม
กระเบะ กุ้งมังกร
ใช่เหรอ
กุ้งมังกรเอาไหม
ไม่ใช่กั้ง
ไม่ใช่กินไม่ลง ไม่กินไม่กินให้ย่ากิน
ไม่ใช่เหรอแก้ว
อันนี้กุ้งธรรมดา
อันนี้กุ้ง ตามกลาง ธรรมดา
อ๋อไงเห็นแล้ว
อ่ะทำไม
โอ้ป้าแตนเสิร์ฟบอก
เสิร์ฟเลยเสิร์ฟใส่
ถ้าจะอิ่มแล้ว ได้หรอ
ไม่ได้
ข้าวเจ้ากับกำลัง
ก็บอกว่าจะทำปูแล้วพิซซ่า ได้กินอะไร
เมื่อวานยังบ่นหาอยู่เลย จะทำให้กินวันไหนเมื่อวานพูด
คิดว่าจะเอาวันหน้าไง
พอทำให้กินแล้วก็อย่างนี้
ยังงง
หน้าปุ๊บ
เออเดี๋ยว
ตัวอย่างของข้าว เอาไปใจ
มาดีนะ
เขาจะเอา
เอา
เบะ
ไอ้มัน